ตอนที่ 9 ความล่าช้าของเบื้องบน เวลา 8:30 น.ทุกคนได้ถูกหัวหน้าเอเรียกให้ไปประจำที่ของตัวเอง ต่างคนเปิดระบบการทำงานของแล็ปท็อปของตัวเองและเริ่มเซตระบบทุกอย่างในนั้นให้เหมาะกับแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการโทรออกหรือโปรแกรมในการร่างสัญญาที่กำลังถูกเปิดใช้นั้น แต่ละคนต่างมีความเข้าใจในการทำงานดี เพราะพี่ตูนได้ฝึกให้พวกเราทุกคนใช้งานอุปกรณ์และโปรแกรมจนชำนาญก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าบางคนอาจจะยังไม่ชำนาญ 100% เท่าไหร่ สุดท้ายก็ต้องไปทำความเข้าใจให้หมดหลังจากที่เริ่มทำงานไปแล้วอยู่ดี สีหน้าของแต่ละคนดูเป็นกังวลอย่างมาก ที่ผ่านมานั้นเราฝึกพูดกับคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวระบบไปแล้ว นี่ต้องไปพูดให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจ ให้สามารถเข้าใจได้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่หินสุดๆสำหรับพวกเราเลยทีเดียว เท่าที่สังเกตได้นั้น คงจะเป็นเก่งและฟ้าใสนั่นแหละที่ดูมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ รบกวนฟังทางนี้หน่อยนะ หัวหน้าเอยืนขึ้นพูดท่ามกลางห้องทำงานกำแพงสีขาว มีโต๊ะทำงานราคาถูกๆตั้งเรียงราย และยังมีแผงกั้นระหว่างด้านหน้าเพื่อไม่ให้เห็นผู้ที่อยู่ตรงข้ามเราได้ ทุกคนมองไปยังหัวหน้าแผนกของตัวเองด้วยความเคารพ และไม่มีผู้ไหนคิดจะขัดคำพูดของเขาสักคำ วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกขอให้ทุกคนโชคดี ผมจะส่งรายชื่อของเป้าหมายที่ต้องโทรไปนะครับ และอย่างที่พวกเราได้ตกลงกันไว้ว่าทุกๆคนต้องขายให้สำเร็จได้วันละ5เป้าหมายนะครับ ถึงจะมีโบนัสของแต่ละวันให้ รับทราบค่ะ รับทราบครับ ทุกคนรับทราบพร้อมกัน เป้าหมายของพวกเราทั้งหมดก็คือต้องทำให้พวกเขายอมจ่ายเงินให้กับเราเพื่อแลกกับหุ้นปลอมๆของรัฐบาล เพื่อเอาไปพัฒนาโปรเจกต์อะไรของพวกเขาซึ่งผมไม่ได้สนใจกับมันมากเท่าที่ควร ผมสามารถเดิมพันได้เลยว่าคนอื่นๆในแผนกก็น่าจะคิดแบบเดียวกันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ไม่กล้ายกมาทั้งแผนกเพราะกลัวแพ้เดิมพัน ตอนนี้น้องๆจะนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรไปก่อนหรือซ้อมบทพูดก็ได้นะครับ ตอนนี้ทางเบื้องบนกำลังจะส่งรายชื่อเป้าหมายมาให้ครับ หัวหน้าเอประกาศ ซึ่งพวกเราก็พยักหน้าเป็นเชิงว่าเข้าใจ ก่อนจะก้มเล่นโทรศัพท์ หรือไม่ก็พูดคุยเล่นสัพเพเหระ เสียงฝีเท้าดังตุบๆดังขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นพันก็เปิดประตูห้องเข้ามา ขอโทษที่มาสายครับ ชายหนุ่มหนวดเขี้ยวกล่าวขอโทษขอโพยด้วยความรีบร้อนพลางหอบ ก็ยังไม่ได้สายนะครับ เพิ่ง 8:30 นเอง หัวหน้าเอบอก ครับ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มหนวดเขี้ยว เดินมานั่งข้างๆผมซึ่งมีแล็ปท็อปของตัวเองวางไว้อยู่แล้ว หัวหน้าเอทำอะไรไปบ้างอะเพื่อน ให้เซตระบบในคอมนะ ผมบอก งั้นช่วยดูให้หน่อยสิว่าต้องทำอะไรบ้าง โอเคโอเค ก่อนที่ผมจะวางมือถือเอมม่าก็โทรมาทันที ผมรับสายแฟนสาวและใส่หูฟังบลูทูธพร้อมกับดึงแล็ปท็อปของเพื่อนหนุ่มไปจัดการกับระบบคอมให้พร้อมใช้งาน โดยที่ผมจะตั้งให้เหมือนกับของตัวเองเป๊ะๆเพื่อที่พันจะได้สะดวกในการทำงานมากขึ้น
ฮัลโหล
เสียงของแฟนสาวดังขึ้น
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำงานอยู่จ้า ผมตอบด้วยรอยยิ้มบางๆแล้วมาล่ะเพิ่งตื่นเหรอ
อะไรเนี่ย คบกันมาตั้งกี่เดือนละ ยังจำเวลาตื่นของเขาไม่ได้อีกเหรอ
อ่ะ อะไรกันอีกล่ะเนี่ย หรือว่าเป็นวันแรกใช่ไหม รอยยิ้มของผมได้เลือนหายไปแล้วเหลือแต่เพียงใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกซึ่งกำลังจับจ้องไปที่มอนิเตอร์แล็ปท็อปของพันอยู่โดยปกติแล้วเอมม่าจะงอแงและงี่เง่าเป็นพิเศษในวันที่เป็นเมนในวันแรกแม้ว่าปกติตัวเธอเองจะงี่เง่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คำพูดอันเรียบเฉยนั้นทำให้หญิงสาวในปลายสายถึงกับชะงักและไร้คำพูดใดๆที่จะออกมาจากปากอันสว่างจ้าของตัวเองอย่าลืมซักผ้าปูที่นอนด้วยละกัน ผมบอก วันแรกเลือดที่ไหลออกมาจะเยอะเป็นพิเศษผมไม่รู้หรอกนะว่าคนอื่นๆจะไหลออกมามากขนาดไหน แต่ถ้าเป็นของเอมม่านั้นแทบจะทั้งเตียงมีอยู่วันหนึ่งผมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองนอนจมกองเลือดส่งกลิ่นเหม็นคาวอบอวนไปทั้งห้องจนผมต้องรีบล้างตัวแล้ววิ่งออกไปซื้อผ้าอนามัยอย่างรวดเร็วแถมยังต้องทะเลาะกันเพราะผมออกจากห้องไปเฉยๆกูไปซื้อแพมเพิร์สสำหรับจิ๋มมึงเนี่ยเขาซื้อผ้าอนามัยเตรียมไว้ให้แล้วนะ ผมบอก
มาใส่ให้เขาหน่อยจินะ
อีกฝ่ายทำเสียงออดอ้อนน่ารำคาญแม้ว่าก่อนหน้านี้จะทำให้ผมหลงไปก็ตาม เขาอยู่ที่ทำงาน ผมบอกโดยพยายามสกัดกั้นอารมณ์หงุดหงิดที่อีกฝ่ายรู้อยู่เต็มอกว่าแฟนหนุ่มต้องไปทำงานที่บริษัทที่มีแต่กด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 ห้อมล้อมมากมายอยู่ ทำไมยังต้องมากวนประสาทอีก แต่ช่างเถอะ
นิวไม่สนใจเขาแล้ว
เอาเป็นงั้นไป สรุปก็คือคืนนี้ต้องเคลียร์กันยาวๆไปนั่นแหละ เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วรายชื่อก็ยังคงไม่ถูกส่งมาส่งผลให้พนักงานแต่ละคนเริ่มเบื่อหน่ายให้กับสิ่งที่เป็นอย่างยิ่งมือถือที่เขี่ยเล่นจนแบตเตอรี่แทบจะหมดจนต้องหาปลั๊กไฟเพื่อเสียบชาร์จบางคนใส่หูฟังดู Netflix ในแล็ปท็อปด้วยสีหน้าที่เบื่อหน่ายเป็นอย่างมาก ส่วนผมและพันต่างไม่พูดไม่จากันแต่นั่งเล่นเกมในมือถือของใครของมันอย่างเพลิดเพลินจนตอนนี้ในหัวของผมมีแต่คำว่าเมื่อไหร่จะได้เริ่มโทรสักที
หัวหน้าเอคะ
ฟ้าใสลุกขึ้นพร้อมยกมือเอ่ยปากเรียกหัวหน้าแผนกที่นั่งจ้องมอนิเตอร์แล็ปท็อปอย่างใจจดใจจ่อ ครับ ว่าไงน้องฟ้าใส หัวหน้าเองละสายตาเงยหน้าขึ้นมามองลูกน้อง
เมื่อไหร่ทางเบื้องบนจะส่งรายชื่อมาให้สักทีละคะ
ฟ้าใสถามคำถามแทนเพื่อนๆในห้องเสียงอันใสของเธอทำให้ความเงียบในห้องนั้นถูกทำลายลงความสนใจของเพื่อนๆจึงไปโฟกัสที่เธอ หัวหน้าเอเงียบไปอึดใจหนึ่งในระหว่างที่ทุกคนรอคำตอบจากเขา เดี๋ยวพี่ตามให้อีกทีแล้วกันนะครับ เขาตอบออกมาในที่สุดซึ่งทำให้ทุกคนโล่งอกรวมถึงฟ้าใสที่ค่อยๆหย่อนร่างตัวเองนั่งบนเก้าอี้พร้อมพ่นลมออกจากปากนึกว่าจะทำอะไรไม่ได้เสียแล้ว
เมื่อกี้ทำดีมากนะฟ้าใส
เนสยิ้มพร้อมยกนิ้วโป้งขึ้นมาเหมือนกำลังกดไลค์
ก็พวกเรารอกันมานานมากแล้วนี่
หญิงสาวขมวดคิ้วอย่างไม่สบอารมณ์
อุตส่าห์ตื่นมาทำงานแต่เช้า แต่ไม่ได้เริ่มงานเลยมันเสียเวลาคนทั้งแผนกเลยนะพี่
รู้พี่เข้าใจ เนสยื่นมือไปจับบ่าฟ้าใสเบาๆ
ระบบราชการบ้านเราก็ช้าแบบนี้นี่แหละ ใช่เลยแม่
มิวพรวดเข้ามาร่วมวง
หนูนี่เกลียดระบบแบบที่ต้องเวลาจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตคนเป็นสิบเพื่อทำอะไรบางอย่างที่ดูแล้วมันไม่คุ้มเลยที่ต้องทำขนาดนั้น จริงๆแล้วขอคนใหญ่ๆคนเดียวเลยก็ได้ ไม่ได้สิมิว
เนสทำตาเขียวใส่เป็นเชิงหยอกล้อเหมือนกับว่าสองคนนี้เคยรู้จักและสนิทกันมาก่อน
คนใหญ่ๆพวกนั้นน่ะมันไม่เคยอ่านไลน์กลุ่มกัน
แต่กลุ่มหนังโป๊นี่น่าจะเข้าไปอ่านเป็นกลุ่มแรกทุกครั้งที่เข้าไลน์มาเลยละมั้ง จู่ๆชายหนุ่มร่างสูงหน้าตาดีที่ชื่อว่าเตอร์ได้เข้ามาร่วมวงอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยซึ่งทำให้การสนทนาที่กำลังจะออกรสจำเป็นต้องชะงักลงอย่างกระทันหัน ทั้งสามต่างมองหน้ากันอย่างไปไม่ถูกพร้อมคำถามในใจว่าจู่ๆก็พรวดเข้ามาแทรกแซงบทสนทนาได้อย่างไร แถมประเด็นที่นายสื่อนั้นไม่สมควรที่จะเอามาพูดในสถานการณ์นี้ด้วยจึงส่งผลให้ทั้งสามคนแยกย้ายกันปล่อยให้ชายหนุ่มที่แต่งตัวดูดีด้วยเสื้อเชิ้ตและกางเกงสแล็กต้องหน้าแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ตรงนั้น ท่านครับ หัวหน้าเอที่สามารถเชื่อมต่อการสื่อสารกับเบื้องบน แล้วจึงเอ่ยเรียกผู้บังคับบัญชา ตอนนี้ไม่ทราบว่ารายชื่อที่จะให้ลูกน้องของผมโทรนี้ได้ส่งมาหรือยังครับ นี่คุณพูดเหมือนตัวเองมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผมยังไงอย่างนั้นแหละ อีกฝ่ายพูดออกมาด้วยความไม่พอใจไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านพอดีผมอย่าตั้งคำถามกับผมแบบนี้อีกตำแหน่งอย่างคุณน่ะแค่ทำตามคำสั่งโดยไร้ซึ่งคำถามก็พอแล้วส่วนรายชื่อก็ต้องรออีก 2-3 คนเซ็นอนุมัติก่อนคงจะอีกราวๆชั่วโมงนั่นแหละ แบบนี้ลูกน้องของผมก็รอแย่นะสิครับหัวหน้าเอกลืนน้ำลายลงคอเหงื่อ 2-3 เม็ดค่อยๆไหลย้อยลงมาตามใบหน้าทั้งๆที่ภายในตัวบริษัทเปิดแอร์เย็นฉ่ำ เขายกมือขึ้นมาปาดเหงื่ออย่างเบามือดวงตามองไปยังสุดสายตา
ก็ช่างหัวพวกมันไปสิพวกผมเป็นคนจ่ายเงินเดือนพวกคุณนะ มีงานมีเงินจากพวกเราก็ถือว่าเป็นบุญแล้วมีหน้าที่ทำงานก็ทำกันไปแล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์โทรมาทวงงานแบบนี้พวกเราจะแจกงานให้เมื่อครั้งที่ทุกอย่างถูกอนุญาตแล้วเท่านั้น จำเอาไว้ให้ดี
แต่พวกเขายังไม่ได้เริ่ม
ไม่ต้องมาเถียงผม
อีกฝ่ายให้เสียงดังเพื่อสะกดไม่ให้หัวหน้าเอพูดอะไรไปมากกว่านี้
มีหน้าที่ทำงานก็ก้มหน้าทำไปซะ ผมให้คุณขึ้นมาเป็นหัวหน้าโปรเจกต์นี้เพราะผมเชื่อใจในความสามารถของคุณนะ อย่าทำให้ผมผิดหวังเชียวล่ะ
ครับหัวหน้าเอบอกหลังจากนั้นผู้ที่อยู่ปลายสายนั้นก็ตัดการเชื่อมต่อสื่อสารทิ้งทันทีและปล่อยให้ชายวัยกลางคนนั่งกุมขมับอยู่ท่ามกลางความกดดันเบาๆจากพวกลูกน้อง